ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะท่านผู้ชมคะสำหรับมื้อนี้เป็นวันที่ 29 มิถุนายน 2567 นะคะ แอดกำลังจะเดินทางไป จัดการกับภารกิจนะคะหน้าที่ นำนักศึกษาไปสอบเอ็นเน็ตนะคะสอบโอ้บ่แม่นไปสอบเอ็นเน็ตไปติวก่อนสอบเอ็นเน็ตนะคะ หลายท่านหลายคนก็ เตรียมตัวสิจบแล้วนะคะเป็นนักศึกษาเป็นนักเรียนกศนค่ะท่านผู้ชมค่ะนักเรียนกศน มีรายชื่อว่าคาดว่าสิจบนี่เฮากะ ตามนักเรียนมาติวนะคะมีการติววิชาหลักให้นักเรียนเนาะค่ะเนาะอันนี้คือเป็นการ ช่วยเหลือผู้ที่พลาดโอกาสขาดโอกาสทางการศึกษาค่ะท่านผู้ชมค่ะ พลาดโอกาสขาดโอกาสทางการศึกษาแต่ก่อนน่ะ คำว่ากศนไผรู้จักเบิดนะคะตอนนี้เพิ่นเปลี่ยนใหม่นะคะเป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ก็เลยเปลี่ยนเป็นจากกศนมาเป็นสกรนะคะท่านผู้ชมค่ะ เป็นสกรส่งเสริมการเรียนรู้เป็นกรมแล้วนะคะ เอา บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง เมื่อคืนนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาเว้าถึงลาวพัฒนา หลังจากตัวเลขแนวทางออกไปแล้ว พลาดอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขหลุด แบบเศร้าหาบ่เห็นเลย หลุดแบบเศร้าหาบ่เห็นเลยนะคะ แอดก็เลยมานั่งพิจารณาเมื่อคืนนี้ นั่งพิจารณา ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ แอดได้สูตร หนึ่งมาเป็นสูตรที่ถ้าย้อนหลังก็คือเข้าผ่านมา 2-3 งวดแล้วนะคะ เข้าผ่านมา 2-3 งวดแล้ว เข้าผ่านมานี่ 2-3 งวดแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้ ตัวเลขที่ เข้าก็คือ55 55พอตอนก่อน ประมาณ 2 ทุ่มค่ะท่านผู้ชมค่ะ สายด่วนมา5513เนาะค่ะเนาะแต่ว่าลงให้ท่านผู้ชม FC บ่ได้เดี๋ยวถืกด่าเพราะว่ามันไกลแล้ว แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่แบบจวนโตอีหลีกับท่านผู้ชมค่ะ ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ แอดจะพยายาม หาวิธีในการส่งตัวเลขแนวทางให้ท่านผู้ชม ก็เสียดายอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะแอดก็ได้บ่หลายดอกเพราะว่าแอดเป็นคนซื้อ เลขบ่หลายเนาะค่ะเนาะ แอดก็ได้บ่หลาย คิดว่า55มันสิมาบนก็ไปเน้นแต่55บน มันเพิ่นมาล่าง ก็ได้อยู่แต่ว่า บ่ได้หลายเนาะค่ะเนาะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะแอดก็เลยเปลี่ยนสูตรใหม่ แอดก็เลยเปลี่ยนสูตรใหม่เนาะค่ะเนาะการเปลี่ยนสูตรใหม่ครั้งนี้ ค่อยเป็นค่อยไปกับท่านผู้ชมค่ะ กระตกกระตากฮือห้าบ่ได้ เสียแห้งบ่ได้นะคะสำหรับมื้อวานนี้ FC ที่มาคอมเมนต์ เขียวก้อนเพิ่นคอมเมนต์ของแอดมี4กับ2เพิ่นคอมเมนต์ว่าเอา8ใส่เจนาง เที่ยวต่อมาเพิ่นว่าเอา6ใส่ เที่ยวเมื่อวานนี้เพิ่นว่าเอา0กับ1เด้อ ก็แม่นความเพิ่นอีหลีนะคะ แม่นความเพิ่นอีหลี เดี๋ยวถ้าแอดลงตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาไปมื้อนี้ถ้าเพิ่นคอมเมนต์มาว่าจังได เดี๋ยวสิ ส่งข่าวให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนำอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะหลายท่านหลายคนก็ถามมาว่า เจนางเพิ่นคอมเมนต์มาว่าจังได <laughs> แอดก็บอกได้ ส่วนตัวแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะผู้ใดคอมเมนต์ถามมาแอดก็บอกไปแล้วนะคะผู้ใดบ่ได้ถามมาก็บ่ได้บอกเนาะค่ะนะบอกคนที่ถามมา แต่ว่าตัวเลขแนวทางหมู่บ้านนี้นะคะเข้าไปที่สูตรใหม่เข้าไปที่55 55งวดก่อน19งวดก่อนพุ่น1งวดก่อนพุ่น48นะคะ เพราะฉะนั้นกะ ท่านผู้ชมติดตามเจนางกะ มาติดตามสูตรใหม่นำกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปแอดจะเอาลงตัวเลขแนวทาง สูตรใหม่ลาวพัฒนาให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนำเนาะค่ะเนาะหมู่บ้านอุ่น ชุดอุ่นใจกับลุด อุ่นใจ53ออก14เฉียดไปแต้มเดียวกับท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวงวดนี้เอาใหม่เนาะค่ะเนาะ ถ้ามันหลุดมันสิประมาณนี้แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะมันสิหลุด 2-3 งวดพุ่นนี้แล้วก็จังกลับมาฟื้นคืนชีพนะคะลาวพัฒนาสิเป็นประมาณนี้เอาหลุดมา2งวดแล้ว งวดมื้อวันจันทร์นี่เฮาต้องเอาคืนค่ะท่านผู้ชมค่ะขอเอาคืนเด้อค่ะ เห็นใจ ช่องเจนางนำโชคเด้อค่ะ เอาคืนเอาคืนนะคะ ชุดเอาคืนคือวันจันทร์นะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็ขอ ให้พ่อแม่พี่น้องทั้งประเทศไทยทั้งพี่น้อง ทั้งฝั่งประเทศลาวเนาะ ได้ติดตามตัวเลขแนวทางของเจนางต่อไปนะคะ งวดหน้า วันที่1 กรกฎาคม 2567 เทิงลาวเทิงไทย สำหรับตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยแอดจะมาสรุปมื้อแลง จะมาสรุปเว้าคุยกับเซียนต่างๆมื้อแลงนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ มื้อแลงเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าลาวพัฒนาเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่สิจะ ลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้หูจักนำนะคะเนาะ พร้อมที่จะลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้หูจักนำก็ขอให้ทุกท่านทุกคนกดติดตามไว้ กดแชร์ออกไปเพื่อจะได้ให้ เพิ่มการมองเห็นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะแอดก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนที่ เข้ามาเมืองช่องเจ๊นางนำโชค ติดตามตัวเลขแนวทางให้กำลังใจมาตลอดเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปส่งข่าว บอกเล่า90เกี่ยวกับตัวเลขแนวทางสูตรใหม่ ว่าจะลงตอนใดลงบอได้สูตรใหม่มาแม่นบออย่างประมาณนี้นะคะ ตามที่ ย้อนไป ว่ามันสิบ่เข้าอีหลีมื้อคืนนี่ก็55นะคะ เอาท่านผู้ชมคอยตามไปนำกันเนาะค่ะเนาะคอยตามไปนำกัน ถ้าเป็นช่องน้อยๆค่อยไปค่อยมานี่ล่ะขอกราบขอบคุณทุกท่านทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ